สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอล7Mครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันพุธที่ 26 มีนาคมปี 2568 ครับที่จะมีอยู่ 2 คู่ 2 มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับไทยลีกครับลำพูนวอริเออร์พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับในเวลา 6 โมงตรงครับก็มาเลยครับเซอร์เบียครับครับโซเวน่าเชเวดาพบกับ OFK เบลเกรดครับในเวลาตี 1ตรงครับ
โอเคครับ ขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7m ครับ สามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับ หากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผม ไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผม
ส่วนคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลไทยลีกครับระหว่างลำพูนวอริเออร์พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับฟุตบอลไทยลีกนัดตกค้างคู่ระหว่างราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์ทีมอันดับที่ 10 ของตารางเตรียมเปิดสนามลำพูนวอริเออร์สเตเดียมรับการมาเยือนของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากฝูงของลีกครับเจ้าบ้านต้องการคะแนนเพื่อการันตีการอยู่รอดบนลีกสูงสุดครับขณะที่ทีมเยือนต้องการ 3 แต้มเพื่อทิ้งห่างคู่แข่งและเข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์มากขึ้นครับพอเจอกันนะครับเกมล่าสุดทั้งสองทีมเจอกันในศึกไทยลีกเมื่อเดือนตุลาคมปี 2024 ครับซึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอลำพูนวอริเออร์ไป1-1ครับหากย้อนดูสถิติย้อนหลัง 6 เกมหลังสุดครับบุรีรัมย์เหนือกว่าอย่างชัดเจนเลยครับชนะ 4 เสมอ 2 โดยลำพูนวอริเออร์ยังไม่เคยชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เลยครับตลอด 8 ครั้งในการพบกันทุกรายการถ้าที่ทางฝั่งลำพูนวอริเออร์ครับอเล็กซานเดอร์กามากุนซือของลำพูนจะหมดสิทธิ์ใช้งานทศพลลาเทศทศพรชูชิน 2 แนวรับที่ติดโทษแบนพร้อมกันส่วนอัครพงษ์ภูมิวิเศษต้องรอเช็คความฟิตแต่ผู้เล่นแกนหลักอื่นๆอย่างโมฮัมเหม็ดออสมานกิเยเม่เนเกบามองรอวินอนันต์ยอดสังวานแล้วก็เจฟเฟอร์สันอัลซิดพร้อมลงสนามครับคาดว่าจะหมด4-3-3ครับคาดว่าจะมีตัวของออสการีโคเนแนนโมฮัมเหม็ดออสมานอนันต์ยอดสังวานเจฟเฟอร์สันอัลซินกิเยเม่เนกาบาและล่าสุดของเกมวันนี้ครับใช้ฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับออสมา รอสครับกุนซือของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่มีตัวของธีราทรบุญมาทันศิวรักษ์เทศสูงเนินศศลักษณ์ไหประโคนที่บาดเจ็บอยู่ครับส่วนพนัสเหมือนตาได้พักหลังจากเพิ่งกลับมาจากแคมป์ทีมชาติไทยครับแต่ขุมกำลังหลักอื่นๆเนี่ยพร้อมลงสนามนำโดยเคนเนนดูกอโกรันคาซิสลูคัสคริปิมกิเยเม่บิโซลี่ดาวซันโวประจำทีมครับเขาว่าจะหมดจะมา3-5-2ครับประกอบไปด้วยพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลโกลันคาซิสลูคัสปริปิมนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมกิเยเม่บิโซรีมาตินบัวกี้และสองเกมวันนี้ครับฟอร์มล่าสุดนะครับลำพูนวอริเออร์อันดับที่ 10 เกมล่าสุดบุกไปแพ้ BG ปทุมยูไนเต็ด0-1ครับในศึกไทยลีกทำให้ 6 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอันดับที่ 1 ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มนครราชสีมามาสด้า FC 5-0 ครับในศึกไทยลีกทำให้ 6 เกมหลังสุดชนะ 4 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครเลยครับฟอร์มโดยยอดเยี่ยมครับชนะ 2 เกมติดไม่แพ้ใครมา 9 เกมติดแล้วครับในกรณีครับแม้ว่าลำพูนวอริเออร์จะเล่นในบ้านแต่ผลงานในบ้านก็ดีพอสมควรครับต้องการรับมือกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับที่กำลังฟอร์มร้อนแรงและต้อง การ3คะแนนเพื่อเข้าใกล้แชมป์ครับถือว่าเป็นงานหนักอย่างยิ่งครับประกอบไปด้วยลำพูนมีปัญหาผู้เล่นแนวรับติดโทษแบน2คนครับในส่งผลต่อทีมชาติไม่น้อยเลยครับคาดว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่าบุกเข้าใส่ตามสไตล์ครับด้วยเกมรุกที่หลากหลายและความเฉียบคมนำโดยกิเยเม่บิโชรีขณะที่ลำพูนวอริเออร์น่าจะเน้นเกมรัดกุมรอจังหวะสวนกลับครับแต่ด้วยคุณภาพทีมที่เป็นรองและปัญหาผู้เล่นตัวหลักติดที่โทษแบนครับทำให้เกมนี้เนี่ยน่าจะต้านทานความแข็งแกร่งของทีมเยือนได้ยากมากครับสกอร์ได้ครับลำพูนวอริเออร์แพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป2-3ครับฟันธงครับต่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับสำหรับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลเซอร์เบียครับระหว่างเซเวนาเชเวดาพบกับ OFK เบลเกตครับศึกฟุตบอลเซอร์เบียครับรอบ2เป็นการโคจรกลับมาพบกันทั้ง2ทีมที่เมืองเบลเกตดาวแดงเซเวนาเชเวดาครับจ่าฝูงไร้พ่ายแห่งศึกเซอร์เบียจ่าฝูงซูเปอร์ลีกาเปิดสนามสตาดิโอนราโคมิติชรับการมาเยือนของเบลเกตครับที่อันดับที่4จากลีกเดียวกันครับวงการเจอกันนะครับดูสถิติการเจอกันของเกมหลังสุดเชเวนาเชเวดาคมมิดเลยครับชนะไปถึง5ครั้งโดยไม่แพ้เลยครับหากมอง10เกมหลังสุดเนี่ยยังคงเป็นเชเวดาที่ทำผลงานได้ดีกว่าครับชนะ8เสมอ1แพ้เพียงครั้งเดียวอย่างไรก็ดีครับเกมล่าสุดเจอกันเกมอุ่นเครื่องเมื่อปี 2025ทั้งสองทีมเสมอไปอย่างละ3-3ครับซาที่ฝั่งเซเวนาเชเวดาครับวลานมิลาโยวิชกุนซือของเซเวนาเชเวดาทำงานได้ดีครับในลีกนำจ่าฝูงแบบไร้เทียมทานเลยครับไม่แพ้เข้ามา28นัดยิงประตูถล่มไปถึง98ลูกเสียเพียง18ลูกเท่านั้นครับคาดว่ามิลาโยวิชครับผมจะหมุนเวียนนักเตะบางรายครับแต่คุมลังหลักเนี่ยโดยรวมยังคงแข็งแกร่งอยู่ครับส่วนฝั่งโค FK เบลเกตครับชิโมครูนิสกุนซือของเบลเกตพาทำงานไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับหลังอันดับ4ถือว่าไม่ธรรมดาโดยผลงานนอกบ้านเนี่ยทำงานได้ดีครับอันดับ3ของลีกแม้ไปลองซูเปนาเชเวดาค่อนข้างเยอะอยู่บ้างแต่กลับมาเข้าที่เข้าทางได้หรอกครับไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดครับฟอร์มล่าสุดนะครับเชเวนาเชเวดาฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับชนะเกมเสมอ1ใน6เกมหลังสุดทุกรายการชนะรวดมา4เกมและยิงประตูไปอีก20เกมล่าสุดครับ OFK เบลเกตฟอร์มช่วงหลังเริ่มดีขึ้นครับชนะ3เสมอ1แพ้2ใน6เกมหลังสุดชนะ3จาก4เกมล่าสุดยิงไปแล้ว6เกมติดแล้วครับนั่นคือนี่ครับแม้จะเป็นบอลถ้วยที่มันจะมีการหมุนเวียนนักเตะแต่เซเวนาเชเวดาครับยังคงเหนือกว่า OFK เบลเกตครับอยู่หลายขุมทั้งกำลังผู้เล่นฟอร์มการเล่นและความได้เปรียบในบ้านครับการเจอกันที่ผ่านมาเซเวนาเชเวดาทำได้ดีกว่าครับคาดว่าเซเวดาเป็นฝ่ายบุกเข้าใส่ลำไส้น่าจะครองบอลมากกว่าส่วนใหญ่ก็ FK เบลเกตน่าจะเรียนรับเราจังหวะสวนกลับครับก็ได้ครับเซเวนาเชเวดาชนะ4ประตูต่อครับฟันธงครับต่อเซเวนาเชเวดาครับการวิเคราะห์บอลนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกผมในการวิเคราะห์บอลนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม